สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในมัทธิวบทที่10ข้อ24 25นะครับผมให้หัวข้อวันนี้ว่าศิษย์ไม่ใหญ่กว่าครูนะครับพระคัมภีร์ได้กล่าวว่าศิษย์ไม่ใหญ่กว่าครูและทาสไม่ใหญ่กว่านายของตนซึ่งศิษย์จะได้รับการรับรองเสมอครูและทาสเสมอนายของตนก็พออยู่แล้วถ้าเจ้าบ้านถูกเรียกว่าเบเอลเซบูลเขาจะเรียกลูกบ้านของเขามากยิ่งกว่านั้นเท่าใดพระคัมภีร์ตอนนี้ไม่ได้หมายถึงความรู้ความชำนาญความสามารถของศิษย์นะฮะซึ่งแม้ว่าศิษย์โดยทั่วไปก็จะไม่ค่อยเก่งกว่าครูหรอกครับแต่เราจะเห็นว่าปัจจุบันนี้มีศิษย์จำนวนมากมายที่เก่งกว่าครูนะฮะประสบความสำเร็จมากกว่ามีชื่อเสียงมากกว่าแต่ยังไงก็ตามพระคัมภีร์ตอนนี้กำลังพูดถึงเรื่องการข่มเหงและพระเยซูคริสต์เจ้านะครับพระองค์ทรงชี้ให้เราเห็นว่าเราควรจะมีท่าทีอย่างไรเมื่อถูกข่มเหงอันที่หนึ่งครับเราต้องเลียนแบบพระเยซูคริสต์ศิษย์ไม่ใหญ่กว่าครูให้เราทำตามอย่างพระเยซูคริสต์เมื่อพระองค์ทรงประทับอยู่ในโลกนี้พระองค์ทรงเป็นครูซึ่งมาจากพระเจ้านิโคเดมัสก็บอกว่าพระองค์เป็นครูมาจากพระเจ้าและแน่นอนสิ่งที่พระองค์ทรงสอนนั้นเป็นมาจากพระเจ้าและไม่ได้เอามาจากค่านิยมของโลกนี้มนุษย์ในโลกนี้ก็มีค่านิยมอดทนเหมือนกันนะครับแต่เป็นการอดทนด้วยการจำยอมแต่สำหรับเราทั้งหลายนั้นเป็นการอดทนโดยพึ่งพระวิญญาณและเต็มไปด้วยความหวังใจมันแตกต่างกันครับดังนั้นเองทัศนคติในตอนนี้มัทธิวบทที่10ข้อ17ถึง20เราได้สอนแล้วว่าขณะที่มีการข่มเหงนั้นเราเองจะต้องระมัดระวังตัวคนอื่นข่มเหงเราแทนที่จะกลัวแต่เราระลึกถึงเป็นพยานเรื่องพระเยซูอยู่เสมอเมื่อจะขึ้นไปศาลก็แทนที่จะไป แก้ตัวก็กลับเป็นพยานเรื่องพระเยซูคริสต์เป็นการต่อสู้แบบชาญฉลาดดุจแกะท่ามกลางหมาป่าฉลาดเหมือนงูและสุภาพนกพิราบแต่เราต้องพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ในตอนนี้ได้พูดถึงว่าเขาจะเรียกพระเยซูว่าเบเอลเซบูลซึ่งหมายถึงเป็นเจ้าแห่งแมลงวันดูถูกพระเยซูมากครับเป็นคำหยาบคายที่ดูถูกพระเยซูและพระคัมภีร์กำลังบอกว่าเขาดูถูกเรา เขาเองก็จะดูถูกท่านด้วยถ้าอ่านในยอห์นบทที่15ข้อ18โลกนี้จะเกลียดชังท่านทั้งหลายโลกเพราะเขาโลกเกลียดชังเราก่อนและพระคัมภีร์ในบทที่15ข้อ25บอกว่าเขาเกลียดชังเราโดยไม่มีสาเหตุ พระเยซูคริสต์เจ้าเต็มไปด้วยความดีงามต่อให้เราดีขนาดไหนครับโลกก็จะเกลียดเราขอบคุณพระเจ้าครับแต่เราทนได้ไหมครับเราต้องทนครับเพราะเราเลียนแบบพระเยซูคริสต์อันที่2ครับรับการฝึกฝนมากขึ้นในข้อ25เมื่อศิษย์ได้รับการรับรองแล้วจะเสมอครูสุภาษิตของยิวได้กล่าวว่าไม่มีผู้รับใช้คนใดมีค่ากว่าเจ้านายซึ่งหมายถึงว่าคนที่ฝึกฝนแล้วเขาจะมีค่าเหมือนกับเจ้านายเลยครับบ่าวก็จะมีค่าเหมือนเจ้านายแบบนั้นเราเองจะต้องเรียนรู้และรับการฝึกฝนโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์เรียนรู้ผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์และรับการฝึกฝนโดยพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์และเราจะเหมือนพระองค์มากขึ้นนะครับเหมือนกับที่เปาโลได้กล่าวว่าเติบโตเป็นผู้ใหญ่เหมือนพระเยซูคริสต์นะครับขอพระเจ้าเมตตาเราที่จะรับการฝึกฝนมากขึ้นเราไม่ต้อง ถูกข่มเหงมากกว่าพระเยซูหรอกครับนะพระเยซูคริสต์เจ้าทรงรับแบกบาปแทนเราทั้งหลายเพื่อจากคนทั้งโลกไม่มีใครสามารถจะรับแทนพระแบบพระองค์ได้แต่พระองค์ทรงอดทนอดกลั้นเพื่อเราทั้งหลายพระเยซูคริสต์เจ้าทรงยินดีนะที่จะรับทุกข์เพื่อเราเช่นเดียวกันนะครับในตอนนี้ศิษย์ไม่ใหญ่กว่าครูแต่ศิษย์ที่รับการฝึกฝนแล้วจะเสมอครูนะครับในฉบับ TLMT น่าสนใจมากบอกว่าศิษย์ย่อมพอใจเมื่อมีส่วนร่วมกับครูและคนใช้ย่อมพอใจในการได้รับการส่วนทนทุกข์ร่วมกับนายของตนเขาแปลได้ดีนะครับดังนั้นเองสิ่งที่3นะครับคำว่าศิษย์ไม่ใหญ่กว่าครูนั้นชี้ให้เราเห็นว่าเราต้องยินดีร่วมทุกข์กับพระเยซูคริสต์ด้วยนะครับและแน่นอนว่าในจุดนี้เมื่อเราเองติดตามพระเยซูคริสต์การที่เรายอมอดทนเพื่อพระองค์นั้นเป็นการยินดีร่วมทุกข์กับพระองค์เปาโลได้บอกว่าข้าพเจ้า ยินดีเป็นเครื่องบูชา ที่จะถูกเทถวายเพื่อพระเยซูคริสต์เจ้าดังนั้นเองนะครับ ท่านเปาโลเองถูกฝึกฝนจนเหมือนพระเยซูคริสต์เจ้าและท่านยินดีได้ส่วนทนทุกข์นะครับและบอกว่าสิ่งที่พระองค์ยังขาดอยู่นั้นขอรับทั้งหมดนะฮะอย่าอดทนมากขึ้นเพื่อพระเยซูคริสต์เปาโลเป็นแบบอย่างที่ยอดเยี่ยมกับเรานะครับขอบคุณพระเจ้าเราเองเหมือนกันครับเราจะเลียนแบบพระเยซูคริสต์รับการฝึกฝนให้มากขึ้นโดยพระวิญญาณของพระเจ้าและทำด้วยท่าทียินดีร่วมทุกข์ร่วมสุขกับพระเยซูคริสต์เพราะเรารักพระองค์ วันนี้นะครับคริสเตียนถ้าบอกว่ารักพระองค์ยังไม่ยอมอดทนเพื่อพระเยซูคริสต์ไม่อยากไปประกาศข่าวประเสริฐท่านรักพระองค์จริงหรือเปล่าครับเพราะพระเยซูคริสต์เจ้าต้องการให้เราเข้าไปในโลกที่เต็มไปด้วยอันตรายเหมือนหมาป่าให้เราเป็นศิษย์ที่รับการฝึกฝนจนเป็นเหมือนครูขอพระเจ้าอวยพรครับ